ทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภิกขุสังโฆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ สังฆทานานิ
ตามหมอมานะโมโพธิสัตโต
สะปะริวารานิ
อาคันติมายะ
ปะฏิคคัณหาตุ
อิติภควา
อัมหากัง
นะโมโพธิสัตโต
ทีฆรตัง
อาคันติมายะ
หิตายะ
อิติภควา
สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ
ผ้าไตรจีวร
อิติภควา
เครื่องสังฆทาน
นะโมโพธิสัตโต
ทั้งของที่เป็นบริวาร
อาคันติมายะ อิติภควา
ทั้งหลายเหล่านี้
นะโมโพธิสัตโต
แด่พระภิกษุสงฆ์
อาคันติมายะอิติภควา
ขอพระภิกษุสงฆ์
นะโมโพธิสัตโต
จงรับ เพื่อประโยชน์
อาคันติมายะอิติภควา
และความสุข แก่ข้าพเจ้า
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ
และครอบครัวของข้าพเจ้า
อิโต
ญาณ
อาคันติมายะอิติภควา
ญาติสนิทมิตรสหาย
สาธุกราบพระสามครั้ง
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ถวายผ้าเย็น ตั้งใจดีนะ อุทิศส่วนกุศลขอให้ทำบุญในวันนี้นะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา
มา
วัฑฒันติอายุวัณโณ
อย่ามาดีดจอไป
สุขัง พะลัง แล้วโลกเป็นสิริมงคลนะ อิติปิโสวิเศษวิเศษโส นาโนนาโสมิโสตังพุทธวิธิ